อ่านี่เป็น park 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 ที่จัดกีฬาโอลิมปิกปีหนึ่งเก้า อ่าเก้าหกนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ อ่า เทนเทนอ่า Centennial Olympic Park ปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าหก อ่าก็ อ่าหลานเขาก็พามาชมนะครับ พามาชมก็เข้าไปดูภายใน ไม่ได้เสียตังค์นะครับ เข้าไปดูภายใน อ่า ก็อยากพาท่านมาเที่ยวชม อ่าระลึกถึง โอลิมปิกปีโอลิมปิกปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ อ่า ก็ ก็เขาก็จัดไว้สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ อันนี้เป็น stadium อะไรเนาะนะครับ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถาม อ่าหลานดูว่ามันเป็น stadium ของกีฬา อะไร อาจจะเป็น stadium ของ อ่า ทีมอเมริกันฟุตบอลสักทีมหนึ่งก็ได้ แต่เดี๋ยวถามดูก่อน นะครับ แต่เพราะว่ามัน ใหญ่โตนะครับ อาจจะไม่ใช่ นะครับ อาจจะไม่ใช่ นะครับ
ไปไปไปทางนู้น เดินลัดเข้าไปได้
We are committed to uh, President Presidential Friendly Campus uh, no motorized vehicle uh, vehicle electric uh, scooter เขาห้ามสิ่งเหล่านี้เข้ามา วิ่งในสถานในสถานที่นี้นะครับ ผมไม่เข้าใจความหมายของ อ่า ตัวหนังสือต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่เข้าใจตัวหนังสือต่างๆเหล่านี้นะครับ ตา ตาล่า แม็ก แม็กเคลี่ สวีทโอ้ ด็อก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 เตอร์นะครับก็ไม่รู้เป็นอะไร ปีหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งหกสอง หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกสอง นะครับ โอ้ก็เป็นเมืองที่ เป็นศูนย์กีฬาโอลิมปิกเก่าซึ่ง จัดไว้สวยงามนะครับจัดไว้สวยงามให้ประชาชนเข้ามาแต่ใครจะเอาเอา จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือ อ่า ที่ โรลเลอร์เบลดอะไรต่างๆนั้นห้ามเข้ามา วิ่งในนี้เขาก็ห้ามไว้นะครับเขาก็ห้ามไว้เพราะฉะนั้น จึงไม่มี เด็กหรือใครเอาเข้ามาเล่นในที่นี้ นะครับ อืม นี่แหละครับเมืองแอตแลนตา แอตแลนตานะครับนี่แหละ สวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับ โอ้ถ้าได้ชมกลางคืนนี่ จะเป็นส่วนที่จะเป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะครับ จะเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก นะครับ ดอกไม้ก็สวยนะครับเขาก็ตัดตกแต่ง นะครับ ตรงนี้เป็นกีฬาเทนนิสนะครับเป็นกีฬาเทนนิส นะครับ อันนี้น่าจะเป็น กีฬา ว่ายน้ำไอกีฬาระบำใต้น้ำระบำ ในน้ำนะครับ อันนี้เป็น วอลเลย์บอลนะครับน่าจะเป็นวอลเลย์บอลนะครับ ฮะ เขาให้ไปเลี้ยวขวา ทำไมอ่ะ จอร์เจียจอร์เจียนะครับเมืองจอร์เจีย วัน นะครับ ชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวไปได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์บ้างก็ดีนะ ก็ดี นี่คือเอ่อนี่คือสัญลักษณ์ของกีฬาโอลิมปิกคือห้าห่วง อ่าห้าห่วงหมายถึง อ่าหมายถึงห้าทวีปนะครับหมายถึงห้าทวีป นะครับ หมายถึงห้าทวีป อ่าทวีป อ่า ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย เอเชีย และ แอฟริกานะครับ ก็ห้าทวีปนะครับ ที่ที่มาร่วม การมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ มันก็รวมถึง ไทยแลนด์ด้วยเป็นหนึ่งใน ใน หนึ่งในในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก มีสัญลักษณ์ของกีฬาโอลิมปิกและมีสัญลักษณ์สันติภาพคือนกพิราบนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของคบเพลิงนะครับของสัญลักษณ์ของคบเพลิงในกีฬาโอลิมปิกนะครับ แต่อันนี้ไม่มี คบเพลิงตั้งอยู่นะครับ คนเขาก็มาเดินพักผ่อนชมความงามนะครับ ชมความงามซึ่ง มันก็หลายปีมาแล้วนะครับมันก็หลายปีมาแล้ว นะครับซึ่ง ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกเก้า มาจนถึงตอนนี้ ก็ก็จะมีนะครับ ก็จะมีความ สุขสนุกสนานกันบ้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปถ่าย รูปสัญลักษณ์ของกีฬาโอลิมปิก ที่เป็นสีธรรมชาติคือ อ่า ห้าห่วงนะครับห้าห่วง นะครับ นี่คือฐานของคบเพลิงในกีฬาโอลิมปิกนะครับเป็น อ่า ไฟจุด ไฟคบเพลิงนะครับ นี่ครับกีฬา ห้าห่วงนะครับ มีสหรัฐ นะครับนี่คือสหรัฐคือหมายถึงที่รัฐนี้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับ อ่านี่เป็น ห้าห่วง คือเป็นสัญลักษณ์ของกีฬาโอลิมปิกนะครับห้าห่วงหมายถึงห้าทวีปนะครับ ห้าทวีป อเมริกามีอเมริกาออสเตรเลีย อ่าเอเชีย ยุโรปและแอฟริกานะครับห้าทวีป นะครับ นะครับ ก็ขอไปก่อนนะครับขอ ลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้สิบเจ็ด